โรงเรียนบ้านมหาเจริญตั้งอยู่เลขที่ 389 หมู่ 1 ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว มีเนื้อที่ทั้งหมด 30 ไร่ 2 งาน 50 ตารางวา ปัจจุบันมีบุคลากรจำนวน 44 ราย มีนักเรียนทั้งสิ้น 905 คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมวัยปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 31 ห้องเรียน บริหารงานโดย นายทวีศักดิ์พึ่งบัว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมหาเจริญ นายอรงกรจงรัก และนายเดชศรีหันทยุง ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมหาเจริญ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อน การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านมหาเจริญ บริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดนโยบายการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดความยั่งยืนกับนักเรียนทุกคน ได้รับการดูแลช่วยเหลือ พิทักษ์ ปกป้อง คุ้มครอง อย่างรอบด้านเหมาะสมทันเหตุการณ์ รวมทั้งได้รับการพัฒนาในทุกมิติ ให้เป็นคนดี อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขและปลอดภัย ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านมหาเจริญ มุ่งมั่นในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภาคเพียรบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีความเป็นไทย ก้าวไกลสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนจัดทำแผนกลยุทธ์ จัดทำโครงการ และออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยจัดทำคู่มือระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และคู่มือสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อป้องกัน ช่วยเหลือ และนำนักเรียนที่หลุดออกจากระบบ กลับเข้าสู่ในระบบการศึกษาภาคบังคับ ข้อมูลสารสนเทศระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาพบว่า 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำกว่าระดับประเทศ โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ ครูและบุคลากรทางการศึกษา นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ฝึกการพูดหน้าชั้นเรียน และการทำโครงงาน เพื่อให้เกิดกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ โดยพัฒนาตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 2. นักเรียนมีฐานะยากจน 80% มีปัญหาด้านเศรษฐกิจ โดยโรงเรียนดำเนินการให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกหลังคาเรือน ครบ 100% เพื่อดูสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน และความต้องการของผู้ปกครอง และดำเนินการให้ความช่วยเหลือ เช่น การจัดหาทุนการศึกษา ให้ความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัย และฝึกทักษะอาชีพ นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน 3. นักเรียนมีปัญหาด้านสุขภาพ ด้านร่างกายและจิตใจ โรงเรียนมีโครงการจัดกิจกรรม To be Number One และคลินิกเสมารักษ์ เพื่อศึกษาปัญหาและแก้ไขอย่างถูกวิธี หากโรงเรียนไม่สามารถดำเนินการได้ ส่งต่อเข้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล หรือตามคำแนะนำของแพทย์ 4. นักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวก เช่น การเข้าค่ายธรรมะ โครงการครูแด และโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการผูกเสี่ยวเกี่ยวบวร สอนลูกหลานให้ห่างไกลยาเสพติด โดยความร่วมมือของบ้าน วัด โรงเรียน และชุมชน โรงเรียนได้จัดการประชุมครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาของสถานศึกษา บริบทของชุมชน เพื่อนำไปดำเนินการให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน มีการคัดกรองนักเรียนแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มได้แก่ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา กลุ่มพิเศษ เพื่อนำผลไปพัฒนาศักยภาพให้มีความเป็นเลิศตามความถนัดของผู้เรียน สำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยง จัดโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข การตรวจปัสสาวะ ประสานงานกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอวังน้ำเย็น จัดส่งครูแด ให้ความรู้กับนักเรียน ประสานงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบลทุ่งมหาเจริญ ดูแลเรื่องการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร และการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียน กลุ่มมีปัญหา โรงเรียนจัดทำโครงการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดให้นักเรียนเห็นคุณค่าในตัวเอง มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมมากขึ้น รับผิดชอบหน้าที่ในการทำนา การเลี้ยงหมู การเลี้ยงไก่ การปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์ การเลี้ยงปลา การทำปุ๋ยชีวภาพ การทำน้ำดื่ม การทำงานสหกรณ์โรงเรียน และงานด้านอื่นๆ กลุ่มพิเศษ โรงเรียนแบ่งเป็น 3 กลุ่ม คือ เด็กที่มีความสามารถพิเศษ เด็กที่มีความบกพร่อง และเด็กที่ยากจนและด้อยโอกาส โรงเรียนมีครูพี่เลี้ยงโดยเฉพาะสอนและให้ความรู้แก่นักเรียน ดึงความสามารถของนักเรียนทุกคนออกมา สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่อง โรงเรียนทำ MOU กับศูนย์การเรียนบ้านไร่ชมจันทร์ ที่มีนักเรียนออทิสติก ร่วมมือในการพัฒนาการของเด็กออทิสติก ให้ใช้ชีวิตและอยู่ในสังคมได้ ส่วนนักเรียนที่ด้อยโอกาส มีฐานะยากจน โรงเรียนสนับสนุนทุนการศึกษา และอาหารเย็นให้กับนักเรียน โรงเรียนมีแนวทางในการเสริมสร้างทักษะชีวิต และคุ้มครองนักเรียนอย่างปลอดภัย โดยนำโครงการในแผนปฏิบัติการ มาขับเคลื่อนให้บรรลุตามเป้าหมาย เช่น โครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการครบ 5 ขั้นตอน ได้แก่ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม การป้องกัน และการแก้ไขปัญหา และการส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนได้รายงานการคัดกรองตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 ดังนี้ ข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา 2562 จำนวน 50 คน บกพร่องทางสติปัญญา 7 คน บกพร่องทางร่างกาย 1 คน บกพร่องทางการเรียนรู้ 39 คน ออทิสติก 2 คน พิการซ้ำซ้อน 1 คน ปีการศึกษา 2563 จำนวน 37 คน บกพร่องทางสติปัญญา 5 คน บกพร่องทางการเรียนรู้ 29 คน ออทิสติก 2 คน พิการซ้ำซ้อน 1 คน ปีการศึกษา 2564 จำนวน 33 คน บกพร่องทางสติปัญญา 3 คน บกพร่องทางการเรียนรู้ 26 คน ออทิสติก 3 คน และพิการซ้ำซ้อน 1 คน ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการติดกล้องวงจรปิดรอบโรงเรียน เพื่อป้องกันนักเรียนหนีเรียน มีการอบรมวินัยจราจร ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมหาเจริญ เพื่อให้นักเรียนมีวินัยในการขับขี่ยวดยานพาหนะ และได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมหาเจริญ จัดส่งอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน อปพร ดูแลการจราจรช่วงเช้า ช่วงเย็น ทำให้มีความปลอดภัย 100% ความปลอดภัยด้านสุขภาพ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา การฉีดวัคซีนป้องกันโรค โรงเรียนดำเนินการฉีดวัคซีนให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา ครบ 100% นักเรียนมีการฉีดวัคซีนร้อยละ 87 ส่วนนักเรียนที่ไม่สามารถฉีดวัคซีนได้ คิดเป็นร้อยละ 13 เนื่องจากอายุไม่ถึงและมีโรคประจำตัว โรงเรียนมีมาตรการความปลอดภัยในโรงเรียน และมีแผนเผชิญเหตุ เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด โรงเรียนมีนโยบายให้ครูประจำชั้นออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% เพื่อหาข้อมูลโดยการสอบถาม สังเกต สัมภาษณ์ ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นำข้อมูลที่ได้มาทำการคัดกรองนักเรียน โดยทำแบบประเมินพฤติกรรม SDQ ทำการศึกษานักเรียนเป็นรายกรณี เพื่อแบ่งนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนตามกลุ่ม โดยจัดกิจกรรม เช่น พัฒนาการกระบวนการคิดด้วยสเต็ม กระบวนการ PLC กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรม YC เพื่อนช่วยเพื่อน กิจกรรม Classroom Meeting และมาตรการการเฝ้าระวัง การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และการสร้างโอกาสทางการศึกษา การพาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามขั้นตอน กระบวนการ PDCA ภายใต้กระบวนการทำงาน ใช้นวัตกรรม 5G P S M O S Model 1. Good Health นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์และแข็งแรง 2. Good Morality นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี 3. Good Characteristic นักเรียนมีพฤติกรรมและคุณลักษณะพึงประสงค์ที่ดี 4. Good Learning Academic แหล่งเรียนรู้ที่ดี 5. Good Sufficiency ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง 6. P Participation การสร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วมที่เน้นการบริหารจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู ภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงาน มีส่วนร่วมในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการช่วยเหลือ พัฒนาและมีความปลอดภัย 7. S Skill การส่งเสริมทักษะด้านต่างๆ ที่โรงเรียนมุ่งเน้น พัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะการเรียนรู้ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ทักษะการคิด ทักษะการทำงาน ทักษะการสื่อสาร และทักษะทางเทคโนโลยี 8. M Management การบริหารจัดการศึกษาในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ มีรูปแบบบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม 9. O Opportunity การสร้างโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนที่ด้อยโอกาส พาน้องกลับมาเรียน 10. S Safety and Safe ส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ดูแลความปลอดภัยของนักเรียน และมีการอดออมประหยัด โรงเรียนดำเนินการบูรณาการทักษะชีวิต โดยให้นักเรียนตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตัวเองและผู้อื่น สามารถวิเคราะห์ ตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สามารถจัดการกับอารมณ์และความเครียดของตนเองได้ และต้องมีมนุษยสัมพันธ์ สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น โดยครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนบูรณาการทุกสาระการเรียนรู้ เช่น โครงการทักษะอาชีพ เสริมสร้างรายได้ระหว่างเรียน โครงการประชาธิปไตย การเลือกตั้งประธานนักเรียน โครงการสภานักเรียน นักเรียนเป็นผู้นำในการทำกิจกรรม ทำให้นักเรียนเกิดภาวะการเป็นผู้นำ โรงเรียนจัดโครงการสภานักเรียน เพื่อฝึกการเป็นผู้นำของนักเรียน ตั้งแต่เช้าถึงตอนเย็น คอยสอดส่องพฤติกรรมของน้อง เพื่อนและพี่ หากเจอพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ จะรายงานครูที่รับผิดชอบ เพื่อปรับพฤติกรรม นักเรียนหนีเรียน รับผิดชอบดูแลศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงยาเสพติด ประสานงานกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอวังน้ำเย็น ให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด นักเรียนที่มีปัญหาชู้สาว ประสานงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ให้ความรู้เรื่องเพศศึกษา การตั้งท้องก่อนวัยอันควร การเป็นเด็กหญิงแม่ หลังจากนักเรียนได้รับการเรียนรู้ และเรียนรู้จากประสบการณ์ของตนเอง ทำให้นักเรียนเกิดความรักตัวเอง และมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ลดลง การกระทำผิดของนักเรียนลดลง ปี 2562 คิดเป็นร้อยละ 30.5 ปี 2563 คิดเป็นร้อยละ 21 และปี 2564 ลดเหลือร้อยละ 9.5 นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ครูจะยกย่องชมเชย และมอบใบประกาศให้กับนักเรียน เป็นการเสริมแรงบวก โรงเรียนจัดโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน โดยจัดจ้างยามรักษาความปลอดภัยหน้าประตู เพื่อดูแลนักเรียนในตอนเช้า และตอนเย็นเวลาข้ามถนน คอยสอดส่องนักเรียนที่หนีเรียน และตรวจสอบบุคคลภายนอกที่เข้ามาโรงเรียน ด้วยการวัดอุณหภูมิ ฉีดแอลกอฮอล์ตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จัดโครงการส่งเสริมทักษะวิชาชีพ และสวัสดิการด้านความปลอดภัย เช่น โครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิต การป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา การติดกล้องวงจรปิด การสร้างห้องน้ำที่สะอาดและปลอดภัย เพียงพอกับความต้องการของนักเรียน การสร้างรั้วรอบโรงเรียน เพื่อป้องกันบุคคลภายนอก และป้องกันนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง โรงเรียนจัดโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อติดตามนักเรียนที่หลุดออกจากระบบกลับเข้าสู่ในระบบ และโครงการสานสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน โดยคุณครูประจำหมู่บ้านจะออกประชุมร่วมกับผู้ใหญ่บ้านทุกเดือน เพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของโรงเรียน และความต้องการของชุมชน พร้อมรายงานพฤติกรรมของนักเรียนให้กับผู้นำชุมชน และผู้ปกครอง ช่วยสอดส่องดูแลบุตรหลานของตนเอง พบว่านักเรียนที่หลุดออกจากระบบด้วยปัญหาความยากจน ปัญหาชู้สาว ปัญหายาเสพติดจำนวน 5 คน โรงเรียนสามารถนำกลับมาเรียนในระบบได้ 3 คน และทำหนังสือไปยังกศน.อำเภอวังน้ำเย็นจำนวน 2 คน เนื่องจากนักเรียนตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร นักเรียน 3 คนที่กลับเข้ามาเรียนในระบบต้องทำสัญญา และเชิญผู้ปกครองมารับทราบพฤติกรรม ขั้นตอนการกลับเข้ามาเรียน โดยการควบคุมกำกับดูแลของครูประจำชั้น โรงเรียนสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ เอกชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษ โดยดำเนินการจัดตั้งกลุ่มไลน์ห้องเรียน ผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายวัดทุ่งมหาเจริญ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมหาเจริญ โรงพยาบาลวังน้ำเย็น สถานีตำรวจภูธรวังน้ำเย็น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1 โรงเรียนได้ทำ MOU ศูนย์การเรียนบ้านไร่ชมจันทร์เพื่อเด็กพิเศษ โรงเรียนบ้านแก้ง โรงเรียนบ้านท่าช้าง โรงเรียนบ้านวังแดง โรงเรียนบ้านเนินดินแดง โรงเรียนบ้านหนองผักหนาม และโรงเรียนวังไผ่วิทยาคม วิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีสระแก้ว ส่งนักเรียนเข้าเรียน 10 คน นักเรียนจำนวน 10 คน ได้รับการคัดเลือกเข้าแข่งขันทักษะด้านวิชาการ อาชีวะสร้างช่างฝีมือ ระดับชาติครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2562 ทักษะวิชาช่าง Plastering Work ได้รับรางวัลที่ 5 ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีโพธาราม จังหวัดราชบุรี ปัจจุบัน นักเรียนกลุ่มนี้มาทำงานช่างไฟฟ้าที่โรงเรียน โรงเรียนประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ความรู้แก่นักเรียนในด้านต่างๆ โดยได้รับการสนับสนุนและจัดหาบุคลากรที่เชี่ยวชาญมาให้ความรู้กับนักเรียน ได้แก่ ครูแดจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอวังน้ำเย็น การให้ความรู้เรื่องยาเสพติด โดยสอนสัปดาห์ละ1 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทุ่งมหาเจริญ ให้ความรู้เรื่องเพศศึกษา และสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หน่วยงานอำเภอวังน้ำเย็น ผู้นำชุมชน ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดในสถานศึกษา และการสุ่มตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดในตัวนักเรียน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอวังน้ำเย็น จัดโครงการธนาคารโรงเรียน ส่งเสริมการออมทรัพย์ รู้จักการใช้อย่างประหยัด เครือข่ายผู้ปกครอง ร่วมกันสอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมหาเจริญ สนับสนุนงบประมาณการจัดทำกิจกรรม เช่น โครงการกีฬากีฬา นักเรียนในตำบลทุ่งมหาเจริญ ทั้งประถมศึกษาและมัธยมศึกษา โครงการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โครงการกำจัดเหา โครงการออกกำลังกาย สถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนของจังหวัดสระแก้ว จัดกิจกรรมคลินิก ให้คำปรึกษานักเรียน ภายในโรงเรียนและร่วมกันคัดกรองนักเรียน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ส่งเสริมสนับสนุน ความร่วมมือมาช่วยแก้ปัญหา แก่ครอบครัวนักเรียนที่ถูกละเมิดทางเพศ โรงเรียนให้โอกาสความเสมอภาคทางการศึกษากับนักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนที่มีปัญหาด้านครอบครัว หรือด้านอื่น ๆ โรงเรียนส่งเสริมและสนับสนุน นักเรียนให้กลับเข้ามาเรียนในระบบได้ทุกคน โรงเรียนวางแผนร่วมมือกับโครงการ1ตำรวจ 1โรงเรียน คอยอำนวยความสะดวกให้กับโรงเรียนในการติดตามนักเรียน ทำให้นักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์กลับเข้ามาเรียนในระบบการศึกษาภาคบังคับได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนประสานงานองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมหาเจริญ จัดส่งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ดูแลการจราจรช่วงเช้าและช่วงเย็น ทำให้มีความปลอดภัย 100% ประสานงานกับผู้นำชุมชนในการสอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนหนีเรียนน้อยลง เนื่องจากกลัวความผิดและถูกลงโทษจากผู้ปกครอง โรงเรียนส่งเสริมด้านจริยธรรม นิมนต์พระคุณเจ้ามาสอนธรรมะให้แก่นักเรียน ปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม และเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ส่งผลให้นักเรียนมีจิตใจที่อ่อนโยน และเคารพผู้อื่น โรงเรียนมีการขยายผลกับครูประจำชั้น เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ การเสริมสร้างทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง และครูได้ศึกษาดูงานเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่ การศึกษาดูงานโรงเรียนอนุบาลวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้ว โรงเรียนบ้านคลองน้ำใสจังหวัดสระแก้ว โรงเรียนระยองวิทยาคมจังหวัดระยอง เพื่อนำความรู้และความเข้าใจ ประสบการณ์จากการศึกษาดูงาน ไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับบริบทของโรงเรียน เช่น การตั้งคำถาม RCA กับนักเรียน ตั้งคำถามให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นออกมาให้มากที่สุดในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนแต่งตั้งคณะนิเทศติดตาม ประเมินผล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เสริมสร้างทักษะชีวิตความปลอดภัย และความคุ้มครองนักเรียน มีเครื่องมือในการนิเทศระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่ได้มาตรฐาน โรงเรียนได้รับนิเทศติดตามจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้ปกครอง เครือข่าย และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีการนิเทศทั้งภายในและภายนอก โดยใช้เอกสาร ใช้ระบบออนไลน์ การสังเกตการสอน การสอบถาม การสัมภาษณ์ การเยี่ยมชั้นเรียน และใช้กระบวนการ PDCA เพื่อพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการนิเทศครบ 100% ครูทุกคนที่ได้รับการนิเทศมีความพึงพอใจ และนำผลไปพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง โดยโรงเรียนได้จัดทำแบบวัดความพึงพอใจในการรับการนิเทศ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน พร้อมสรุปผลความพึงพอใจ90%ทั้งนี้ โรงเรียนมีการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครูและนักเรียนบุคลากรทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกประเภท ปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 โรงเรียนมีเครื่องมือและวิธีการ เช่นแบบสังเกต แบบสอบถาม ระเบียนสะสม แบบวัดแวว คู่มือระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน แบบประเมินพฤติกรรม SDQ มีการกำหนดปฏิทินการดำเนินงานของปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 อย่างชัดเจน มีการระบุวัตถุประสงค์ของงาน และผลของงานเป็นระยะระยะ พร้อมการใช้กระบวนการ PDCA และวิจัยในชั้นเรียน โรงเรียนพัฒนาแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำปี หลักสูตรสถานศึกษา และโครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายและสภาพปัจจุบัน และได้ดำเนินการนำนวัตกรรม 5G PSMOS Model มาใช้พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านมหาเจริญ ได้รับรางวัลระดับทอง ลำดับที่ 2 ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2562 การดำเนินงานที่ต่อเนื่อง โรงเรียนได้รับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2563 ประเภท สถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 และในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ระดับภูมิภาค การคัดเลือกสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อรับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ได้รับรางวัลเป็นครูที่ปรึกษา โครงการคุณธรรมเรื่อง ธนาคารขยะสร้างคุณค่า ร่วมศรัทธานำพาคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นสถานศึกษาที่ส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพให้กับข้าราชการครู บุคลากร และนักเรียนที่เหมาะสม ตามโครงการ สถานศึกษาและหน่วยงานทางการศึกษา ส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพดีเด่น จากส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดสระแก้ว ได้รับรางวัลระดับดีมาก ผลการคัดเลือกนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระแก้ว ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขต 1 ได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาระดับเขตพื้นที่ และระดับศึกษาธิการจังหวัด ด้านการส่งเสริมบุคลากร นายทวีศักดิ์พึ่งบัว ได้รับรางวัล ส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดสระแก้ว จากสกสค และรางวัล ค้นหาคนดีตามรอยพ่อ ด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นผู้บริหารที่ให้การปรึกษา โครงการคุณธรรมเรื่อง ธนาคารขยะสร้างคุณค่า ร่วมศรัทธานำพาคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน นางสาวมาลัยคงชมแพ่ง ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลครุสดุดี จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลครุสภา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1และเหรียญทองแดง ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตม.1 ถึงม.3 จากเขตตรวจราชการที่ 9 ปีการศึกษา 2562 นางเพ็ญสุขเรืองนาม ได้รับรางวัลครูผู้สอนดี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1 ปีการศึกษา 2562 นางสาวนินประภัสศรีเจิมโรจน์ได้รับรางวัลครุสดุดี ปีการศึกษา 2563 นายไพบูลย์ประทุมพร นายกฤษณพงษ์โสธาสเป็นที่ปรึกษาโครงการคุณธรรม เรื่อง ธนาคารขยะสร้างคุณค่า ร่วมศรัทธานำพาคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน นางสาวมาลัยคงชมแพ่ง ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตม.1 ถึงม.3 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลครุสภา จากศึกษาธิการจังหวัด ปีการศึกษา 2564 นางสาวสรวีสิทธิชูสินพงศ์ได้รับรางวัลครุสดุดี ปีการศึกษา 2564 นางสาวสุภัตตากาวิจารณ์ นางสาววิมลทองนอก ผู้ฝึกซ้อมการประกวดบรรยายธรรม รางวัลชมเชยอันดับหนึ่งระดับภาคคณะสงฆ์ภาคที่ 12 ป.1 ถึงป.3 ด้านผู้เรียน ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนบ้านมหาเจริญ ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1ไปแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมจังหวัดสมุทรปราการจำนวน 15 รายการ ได้รับเหรียญทอง 10 รายการ รางวัลเหรียญเงิน 4 รายการ และเหรียญทองแดง 1 รายการ และความภาคภูมิใจ นักเรียนของเราได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ป.1 ถึงป.3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านมหาเจริญ ได้รับรางวัล โครงงานคุณธรรมเรื่อง ธนาคารขยะ สร้างคุณค่า รวมศรัทธานำพาคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน นางสาวพจนาถบุญมีขาว ได้รับรางวัลชมเชย ในการคัดเลือกเยาวชนดีเด่น สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดสระแก้ว เด็กหญิงกีรติพรเข็มทอง ได้รับรางวัลชมเชยอันดับหนึ่ง การประกวดบรรยายธรรม รางวัลชมเชยอันดับหนึ่ง ระดับภาคคณะสงฆ์ภาคที่ 12 ป.1 ถึงป.3 และนี่คือรางวัลแห่งการทุ่มเท เอาใจใส่ มุ่งมั่นในการสอน และการดูแลนักเรียน เพื่อให้พวกเขาเป็นคนเก่ง คนดี และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ภายใต้การดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านมหาเจริญ ประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมาย โดยใช้ทักษะการเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน กระบวนการ PDCA ภายใต้การทำงาน ใช้นวัตกรรม 5G PSMOS Model ใช้ยุทธศาสตร์ปัจจัยสู่ความสำเร็จ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา